สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองครับวันนี้รายการชิมนัวทั่ว USA มาลองชิมอาหารเขมรสไตล์จีนหรือเขมรยังไม่รู้
เออใช่
พี่นิโคลัสพามา
อืม
แต่มายังไงก็ต้องมาเจอเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
คุณโพไซสวัสดีนะครับขอบพระคุณมากคุณโพไซ
ปีเตอร์
คุณปีเตอร์
อ่า
ជំរាបសួរ
โซสได
โซโซได้
សួស្តី
โซสไดเรามาในเขาเรียกว่า Cambodia town
อ่า
นะครับเป็นย่านที่คนเขมรอยู่ที่นี่เยอะอยู่แถวลองบีช
ลองบี แม่
นะครับแล้วเราเลยมาลองทานอาหารเขมร
จีนเขมร
แต่ว่าเป็นอาหารจีน
จีนเขมร
โอกาสคราวหน้าอาจจะไปลองเขมรแท้ๆ
เออ
เพราะแต่ว่าจริงๆเขาก็นิยมจีน
อ่าฮะ
นะครับ
ไอ้แต่ไอ้พนมเปญรสชาติจะอร่อยกว่านี่นะ
นะฮะอ่า
อ่าร้านไอ้พนมเปญอ่ะ
ร้านพนมเปญนะ
เออ
ที่ไหนอ่ะ
ก็ที่เราไปกินครั้งแรกอ่ะ
อ๋อเคยไปกินแล้ว
อ๋อ เออ
เอาละแต่วันนี้เรามาลองในถิ่นเขมรเลย
เออ
นะครับที่เราเรียกเขาเรียกว่า Cambodia town
เออ
อเมริกานี่เขาไม่หวงนะ
เมืองไทย
เอ่อตั้งตั้งเป็นชุมชนใหญ่ๆเขาก็เรียกเมืองเขมร
อ่า
อย่างเมืองไทยเนี่ยคนพม่าอยู่เยอะเขมรอยู่เยอะในกรุงเทพ
ห้ามครับ ห้าม ห้าม
จะไปตั้งบอกเป็นเมืองเขมรไม่ได้แต่ที่อเมริกานี่ก็ไม่ว่านะที่ลองบีชเนี่ยผมได้ผมเคยเห็นถังขยะยังเป็นภาษาเขมรเลยใช่ไหมครับเออแล้วเวลาเลือกตั้งใบโฆษณาเลือกตั้งเป็นภาษาเขมรเลย
ภาษาเขมรด้วยได้
ใช่ไหมครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับคุณโพไซเนี่ยเป็นเขมรแต่ท่านอย่าเพิ่งสงสัยนะอย่าเพิ่งสงสัยว่าเป็นเขมรทำไมพูดไทยได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยข้างใน
เออ
ร้านอาหารร้านนี้มีชื่อเสียงนะครับ Seafood Cove
อ่า
อยู่ถนนอะไรเนี่ยฮะ
อ่า
เมื่อกี้เข้าไปขอเขาแล้ว
เวสต์มินสเตอร์
เวสต์มินสเตอร์
เออเวสต์มินสเตอร์บูลวาร์ดการ์เด้นเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเราจะเข้าไปลองดูข้างใน
เวสต์มินสเตอร์
ครับครับครับ
นะครับเดี๋ยวติดตามไปครับ
เอ้ beef เอ้ beef beef with ไอ้
เราเข้ามาในร้าน อาหารแล้วครับ
French style beef
นี่คือ
French style yeah
การชิมนัวทั่ว USA ครั้งนี้
อ่า
พี่นิโคลัสได้พามาชิมอาหารในเขาเรียกว่าเมือง
Little Saigon
เมืองเขมร
ไม่
ไม่ใช่มันอันนี้คือเมืองเขมร
โอเคอ่าเล่นเล่นอ่า
คือแถวลองบีชอ่านะครับเพราะว่าอาหารในลอสแอนเจลิสเนี่ยมีสารพัดเชื้อชาติเราพาท่านไปกินหลายอย่างเต็มที
อันนี้ออกมานอกเมือง
วันนี้มานอกเมือง
อืม
นะครับแล้วก็ท่านจะเห็นนะผู้คนไม่ใช่น้อย
แน่นร้าน
แน่นร้านพี่นิโคลัสเลยพามาชิม แต่ว่าเรามีเจ้าของถิ่นอีกทีหนึ่ง เพราะไอการจะหาร้านอร่อย
อะไร
ที่เรามากินเองเลยจริงๆนี่ยากเหมือนกัน
หายากหายาก
หายากนะครับ ก็ วันนี้เราได้ ผู้นำทาง
ไอ้ได้ไงอองชอยไง
นะ ผู้นำทางเป็นเขมร
อองชอยไงอองชอย
เป็นร้านซีฟู้ดครับ
อองชอย ไม่ไม่
เป็นร้านอาหารซีฟู้ด
อองชอยอองชอย
ซึ่งเป็น สไตล์เขมร บวกจีน นะครับ นี่เรากำลังเรากำลังสั่งอาหารแล้ว ค่อนข้างจะจอกแจกจอแจครับ คือร้านอาหารจีนนี่ไม่ว่าที่ไหนนะ
เสียงดังเสียงดัง
เออ เสียงดัง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น mix ระหว่างเขมรจีนเวียดนามหรือจีนหรือจีนแท้ๆเสียงอย่างเงี้ย
อ่า อ่า น้ำจีน เสียงอย่างนี้นะ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองดูว่า เขมรแบบ Chinese style หรือ Chinese แบบเขมรสไตล์เนี่ยจะเป็นยังไง
แต่จิ๋วอะไรแต่จิ๋วแต่จิ๋ว
เออแต่จิ๋ว น่าจะมาแบบนั้น
แต่จิ๋ว
นะครับ กำลังเลือกอาหารกันอยู่ แล้วก็ที่เป็นพิเศษหน่อยนะครับ วันนี้ ได้ ได้ผู้แนะนำพามาทาน เพราะไม่งั้นจะหาทานได้ไง แถวลองบีชนี่ร้านเขมรทั้งนั้น นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พูดไปพูดมายังว่าเป็นคนไทยนะ
อ้าว
สงสัยต้องให้ต้องให้เสียงในฟิล์มสักหน่อยนะ โซสได
สวัสดีสวัสดีครับ
พูดเป็นภาษาเขมรสวัสดีกับเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีสวัสดี
โซสไดแล้วมันมีอะไรอีกอ่ะจะให้ให้แสดงว่า
เออ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพา Sunai ทีวีมาชิมอาหารเขมร
โอ้ ต้องต้องให้ปีเตอร์มาคอมเมนต์มาเดีย
อ่า พูดภาษาเขมร
อ่า
ทำนานหน่อย
หน่อย
ยายพิซซ่ามา
ปีเตอร์
ជំរាបសួរសួស្តី
เออ พามากินอาหาร
ស្វាគមន៍មកញ៉ាំនៅ Royal Capital Seafood នៅ Garden Grove។
<laughs> ก็ คุณไซกับคุณปีเตอร์นี่เป็นเป็นผู้แนะนำ นะครับที่
มาอยู่ร้องนานร้องเวท
มาอยู่ที่ลองบีชนี่นานแล้ว
เออ
แล้วก็วันนี้ก็พามา ชิมอาหารเขมร อาหารเขมรแท้ๆนี่ เอ่อที่ผมก็เองก็เคยผ่านเขมรนะ ไปกินที่อาหารเขมร รสชาติผมยังจำแนกไม่ได้ว่าเขมรกับไทยนี่ต่างกันยังไงฮะคุณไซ
เอ่อผมว่าอาหารเขมรจะออกหวานหวานหน่อย
ออกหวานหน่อย
อ่าหวาน
อาหารไทยก็ว่าหวานแล้วนะ
หวานแต่ว่าอาหารเขมรจะหวานกว่า
หวานกว่า
อาหารไทยจะเข้มเข้มเผ็ดเค็ม อ่า ผมว่าอาหารเขมรน่าจะจืดๆแต่ว่าหวานมากกว่า
เอ
ครับ
อ อาจจะมีคนแปลกใจเดี๋ยวค่อยถามกันทีหลังนะว่า คุณไซเนี่ยคือคุณโพโพไซ
โอไซ
ต้นโพต้นไทรเนี่ยแหละครับ ทำไมถึงพูดไทยได้นี่เดี๋ยวค่อยกินกันไปแล้วค่อยคุยกัน
ครับ
นะครับ เป็นคนเขมร ที่ลี้ภัยมาอยู่ที่นี่ แล้วก็พาพวกเรามาวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็คุณปีเตอร์ด้วย ตอนนี้เราสั่งอาหารมาแล้วตอนนี้ว่าอาหารเขมรเนี่ย ผมก็เคยไปอยู่เขมรแต่ช่วงสั้นๆ ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติระหว่างเขมร กับ กับไทยเนี่ยต่างกันยังไงคุณคุณไซบอกว่า จะของเขมรจะออกหวานกว่า
ออกหวาน
ผมได้กินอาหารที่ไม่เคยกินเลยนะ คือต้มจืดปลา
เออ
เมือง
หวานอีก
ไทยนี่ ตอนที่ผมอยู่เขมรเนี่ยนะต้มจืดปลานี่เราไม่มีนะเพราะปลามันคาว
เออ
เวลาเราไปต้มจืดปลานี่ มันมันก็จะยิ่งคาว
เลย
แต่เขมรมี
อ่า
แล้วออกหวานๆอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ อาหารเขมรที่ดังๆนี่มีอะไร
อ่า
อย่างเมืองไทยนี่นะถ้าบอกว่าไปกินกินอาหารสั่งแล้วไม่รู้จะสั่งอะไร ผัดกะเพรา
กะเพรากะเพราไข่ดาว
เออกะเพรากะเพราไข่ดาวเขาเรียกว่าผัดสิ้นคิด
What is the what is the famous uh, Khmer food like
เออ
Uh, famous is curry,
อ๋อ
កកូ
เคอรี่
សម្លកកូ
เออ
เป็น เป็นต้มเป็นแกง
ต้ม แกงเหรอเคอรี่อะแกงละ
แกง
อ่า
Curry, curry is, is popular.
เหมือนเราเลยนะ
อ่า
But too sweet right
Uh,
sweet
some house they don't make it sweet.
เอ อ
My house, that every house make it different.
เนี่ย
ครับ
My mom, she don't make it too sweet.
Make sweet.
คือ ถ้าเพื่อนที่อยู่คนไทยดูรายการนี้ ถ้าท่านอยากจะรู้จักอาหารเขมรน่ะอาจจะไม่ยากบินไปเขมรไปกิน นะครับ แต่ว่าอยู่เมืองไทยก็ไม่ค่อยมีนะ
อ่า
อาหารเขมรนี่ไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่ค่อยมี
แต่ถ้าอยู่อเมริกาหรืออยู่ในประเทศต่างๆลองจำหลักการไปนิดนึงว่าถ้าเป็นอาหารเขมรเนี่ยมันจะออกหวานหน่อย หวานยิ่งกว่าไทยซึ่งว่าจริงๆอาหารไทยก็หวานแล้วนะ
อ่าหวาน
อ่าแต่วันนี้อาจจะผิดหวังเพราะว่าไม่ใช่เขมรร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้แต้จิ๋วแต้จิ๋ว
เป็นเขมรจีนอา
อ่าจีน่แต้จิ๋ว
จีนบวกเขมรบวกเวียด
แต้จิ๋วแต้จิ๋ว
แล้วก็เป็นเป็นธุรกิจที่ดี
อืม
แต่ว่าวันนี้เราจะลองดูนะครับว่า รสชาติอาหารจีน ว่ากันจริงๆแล้วอาหารจีนนี่เป็นที่ favor ทุกที่ แต่ว่าในย่านเอ่อ Cambodia town หรือแถวลองบีชเนี่ยอยู่แถวลองบีชนะฮะ ร้านร้านจะเป็นร้านคนเขมรเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้พบกันครับ
อ๋อมิกมิกมิก
มาแล้วครับจานแรก เป็นเนื้อเนื้อคั่ว น้ำมัน เป็นเนื้อคั่วน้ำมัน ถ้าเรียกตามภาษาเขมรว่าสโกโลกลักสโกโลกลัก
Yes.
โอเค I try one
Yummy.
ยังไงอร่อยไหม
ก็เป็นก็อร่อยดีเป็นเนื้อเหมือนกับ
Similar. You want that, you use
ใส่น้ำมันหอย ผมรู้แล้วว่าอาหาร
beer. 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 Okay, beer, beer.
อาหารเขมรที่ favor มากๆก็คือข้าวผัด
Bai cha.
ข้าวผัดนี่เป็นทุกที่ครับ
เอ่อใบชา
Bai cha.
ใบ
Cambodia bai cha.
ใบใบชา
ใบชา
Bai cha.
in the Cambodia
Right, yeah.
Cambodia
Bai cha.
ใบชาใบ what does it mean ใบ
Bai is rice.
ใบ ใบคือข้าว
rice
Yeah.
ชา
Cha.
ชา ผัด
Cha you
อ่าใบชา
cha you fry.
ชาผัด
ใบคือข้าวชาชาชา is mean uh, Chinese ชา
Cha, yeah, same thing.
ชา yeah ผัดข้าวผัด
Yeah.
ใบชา
Bai cha.
อ่าถ้าเรามากินร้านอาหารเขมรก็ต้องบอกใบชานะครับ
Yeah, my kids, they love bai cha.
คุณโพไซนี่เขมรแต่ว่า mix
Yeah, all kids.
แม่
How many you have?
แม่คนไทย
แม่คนไทย
Only one?
พ่อ
พ่อคนลาว
คนลาวแต่แต่ก็อยู่
เกิดอยู่ที่เขมร
One uh, graduate.
ลักษณะอย่างนี้แหละครับ
She graduated
เป็นลักษณะที่มันคละเคล้า
twenty-two.
หาอย่างอย่างคุณโพไซนี่ยากนะ
She a business,
ประเภทสามสามสัญชาติเลยเนี่ยยากมากนะโอเคแล้วเรียนอยู่ที่เขมรก็เรียน
study business.
ไม่เคยเรียนครับเคยเรียนอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็อเมริกาครับ
ไม่เคยเรียน อ๋อ
That's a micro microphone.
ตอนที่เรียนอยู่เมืองไทยนี่เรียนอยู่ชั้นที่
ปหนึ่งปสอง
ปหนึ่งปสองอยู่แถวที่กรุงเทพหรือที่ไหน
ที่ที่ประจิน
ที่ปราจีน
ที่สระแก้วสระแก้ว
เอาที่สระแก้ว
ครับ
นะครับที่สระแก้ว
แล้วก็มาเรียนอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่เกรดเจ็ดขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
ก็อพยพมาที่นี่นะครับในช่วงสงครามเนาะ
ครับ ครับครับ
อ๋อครับก็นี่คือนี่คือลักษณะ
You need a
สังคมนะฮะ
yeah.
สังคมในเอเชียที่ปะปนกันมาอีกแล้วครับว่ากันจริงๆแล้วใกล้ๆเคียงกับเรามากนะครับผัดผักบุ้ง
That that's noise.
That's a bite side. What is it?
ชา
ชา
ชาตะกูล
ชาตะ
ตะกูล
ตะกวน
ตะกวน
ตะกูล
กวน
ตะกวนนี่คือผักบุ้ง
ผักบุ้ง
Yeah.
ตะกวนชาตะกวนอ๋อ
Cha cha
อืมอืม
cha same thing as Chinese.
ผักบุ้ง ผักบุ้งไฟแดง
ชาตะกูล
ผักบุ้งไฟแดง
ครับ
อืมโอเคครับเป็นรสที่คุ้นเคยแยกไม่ออกระหว่างสัญชาติไทยหรือสัญชาติเขมร <laughs>
Yeah.
อืม เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ เนี่ยนั่นเกี่ยว
ให้หนิงด้วยให้หนิง
ใบชา
Bye,
ครับครับที่หลังครับ
อืม
ใบชาใบนี่วันนี้ได้ได้ได้คำหนึ่งนะครับภาษาเขมรวันละคำใบคือ ข้าว
Buy buy
ใบ
buy คือคล้ายๆกับ
ใบ
buy ซื้อ buy
อ๋อใบใบ
บอสระอายอ
บอสายอใบนะ
buy
ใบชา
Bye, cha.
ใบชา เราจะดูนี่ว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันแต่เราลองดูก่อน
Similar, right? Similar to Thai?
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
buy buy in Thai is ข้าวข้าว yeah.
ข้าวผัดเขมร หรือข้าวผัดจีนเขมรนะครับ ใบชา แต่จะต่างกันไปตรงที่ ของเราต้องมีพริก
อ่า พริกไทย
พริกอ่าพริกพริกขี้หนูน้ำซอยใส่น้ำพริกใส่น้ำใส่น้ำปลา อาหารเขมรจริงๆเผ็ดไหมครับ
อ่าไม่ค่อยเผ็ดครับ
ไม่ค่อยเผ็ดนะ
เอ่อไม่ค่อยเผ็ดเหมือนเหมือนไทยครับเหมือนไทยเหมือนลาวครับ
คุณโพไซบอกว่าอาหารเขมรจริงๆไม่เผ็ดเท่าไหร่ แต่จะออกหวาน แกงก็เป็นเครื่องแกงเหมือนกัน
คล้ายๆกันครับ
แต่ว่าอาจจะเข้มข้นน้อยกว่า อ่าครับ แต่ว่าวันนี้จะมากินแกงเขมรที่ร้านจีนคงจะยาก พี่นิโคลัสสั่งเมื่อกี้สั่งเนื้อนี่สไตล์พิเศษใช่ไหม
French ไง French style
สไตล์ฝรั่งเศสอ่า
อ่าสไตล์ฝรั่งเศส
ในนี้มันบอกสไตล์ฝรั่งเศสเลยนะ
อ่าบอกบอกเป็น French style
ก็อย่างว่าถือว่า
It's your favorite.
ไอ้ เหี้ยอ่า
Your favorite.
เนื้อเนี่ยเป็นสไตล์ฝรั่งเศส
So your favorite.
เฮ้ยวันจัสนะ
ก็เพราะว่าความ การเข้าไปมีอิทธิพล ทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่เข้าไป
ไปยึด
ลาว
เขมร
ฝรั่งเศสเอ้ขอโทษลาวเขมร แล้วก็เวียดนามเนี่ยก็เป็นเมืองขึ้นนี่ภาษาเรียกว่าอย่างนั้น แล้วอิทธิพลอาหารก็เข้าไปด้วย แต่ผมกินแล้วก็ใช้ได้นะอร่อยลองอีกทีก็ได้ครับแม่
เนื้อนี่นิ่มเหมือนมันใช่ไอ้เนื้อ fillet ครับ
กับ เรีย ของไทยถ้าเป็นข้าวผัดมันต้องมีพริกซอย
อ่า
แต่นี่ไม่มีเขาจะเขาจะใช้พริกน้ำมันหมด นะครับพริกคั่วน้ำมัน
Water.
ผมว่า คนไทยเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาคือ กินเผ็ดขอโทษ กินเผ็ดมากนะครับกินเผ็ดมาก โดยเฉพาะอาหารของเราในส่วนใหญ่จะเข้าเผ็ดเข้าพริกหมดเลย เข้าพริกหมด เยอะทีเดียวนะครับไอ้ผัดจืดๆนี่มี นี่ผมก็ให้เขาสั่งเลยนะครับผมไม่ได้สั่งเอง ให้คุณปีเตอร์ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นคุณโบไซเป็นเจ้าถิ่นนี่สั่งเอง เพื่อจะได้รู้รสชาติและลักษณะอาหาร ของไทยนี่สั่งอาหารจีนก็ต้องผัดพริกอีกนะ อย่างน้อยที่สุดก็ผัก ผัดพริกมองโกเลียนอ่า
Mongolian beef
เออ Mongolian beef ก็ต้องใส่พริกไม่งั้นกินไม่ลง ที่เลยต้องใช้ ใช้พริกแทน
Hello, hello. Five, five water.
ถ้าติดถ้าติดพริกก็เขามีให้แน่แต่เป็นจะเป็นพริกขั่วน้ำมัน นะครับ พริกขั่วน้ำมันก็เป็นที่รู้กันละ พอแก้ขัดได้ครับ จานเด็ดมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์มาที่นี่หน่อยโชว์ที่นี่หน่อยนี่ พี่นิโคลัสถือไว้หน่อยถือไว้หน่อย
อืมอืม
โชว์นี่หน่อยนี่ครับ
อืม
อาหารจานเด็ด กุ้งมังกร นะครับอ่า
ราดหน้าราดหน้ากุ้งนะร้อน
อ่า ราดหน้ากุ้งมังกรวาง
Change name.
อันนี้ถือว่า เป็นอาหารจานเด็ดของร้านอาหารจีน
Okay.
นะครับ ส่วนว่ารสชาติจะต่างกันไหม
Mm.
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
Mm.
ทำไมถึงต้องว่าจานเด็ด ร้านอาหารจีนที่นี่
อืม
เกือบจะทุกร้านครับ กุ้งมังกรนี่เป็นอาหารจานเด็ด ตัวหนึ่งหลายตังค์ อันนี้อย่างน้อยๆที่สุดก็ต้องจานหนึ่งก็ต้องร้อยกว่าเหรียญ
ร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยหนึ่ง
นะร้อยกว่าเหรียญ
Three pounds of lobster.
ผมจะลองดูหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ เพื่อจะได้เพื่อจะได้บอกว่า ผมก็กินกุ้งมังกร ร้านจีนผัดอย่างเงี้ยมาหลายที่แล้ว เวียดก็กินแล้วจีนก็กินแล้ว อันนี้เขมรครับ เซมเซม
เดี๋ยวต้องให้ I let let them take for
กินแล้วเซมเซมจะอร่อยดีครับ
that side. ถ่ายรูปให้พอดู
ช่วยพอเอาหน่อย อืม กุ้งราดหน้า บะหมี่ ราดหน้ากุ้งมังกรว่างี้ดีกว่า นะ เดี๋ยวขอขอลองบะหมี่นิดนึงว่า ลักษณะราดหน้า
เป็นยังไง
ราดหน้าของ จีนเขมรสไตล์เดียวกันกับเราไหม นะครับเดี๋ยวนะเอาละ
One favor, take a quick picture. This one.
นะเดี๋ยว ขอถ่ายรูปสัก
Good good
ขอถ่ายรูปสักใบครับ
ไม่ ใช้ได้ครับ
Yeah, thank you.
อืม พี่นิโคลัสชิมแล้วเป็นไงรสราดหน้านี้ต่างจากไทยยังไง
ไม่เคยเห็นนะปูปูกับไก่
นะ
ไม่ของอันถ้าจีนกวางตุ้งเขาจะใช้เส้นใหญ่
อืม
ไอ้เฉาฝัน
เช้าฟัน
เฉาฝันไอ้ไอ้ China ไอ้ Monterey Park they don't put ไอ้ noodle they put ไอ้ the fat the white fat one เส้นใหญ่เส้น
เส้นใหญ่
อันนี้ต้องเรียกเฉาฝัน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เฉาหมิน
มี เฉาหมิ่น
ไอ้นี่เฉาหมินถ้า
ใช่ใช่
อ๋อเฉาหมิ่นนี่คือ
เฉา เฉาฝันเส้นใหญ่
เอาเส้นใหญ่ถ้าเฉาหมิ่นนี่ก็คือ
เฉาฝัน บะหมี่
บะหมี่
อ่า
เฉาฝัน
เฉาฝัน
อ๋อครับผม
เฉาฝันเส้นใหญ่
เป็นที่นิยมนะฮะเป็นที่นิยมในในในอเมริกาโดยเฉพาะร้านอาหารจีน เราไปนั่งมาหลายที่
อืม
ฝรั่งไปกินอาหารไทย
อืม
ก็เฉาฝันเหมือนกัน
เฉาฝันเหมือนกันราดหน้าซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
วันก่อนไปนั่งกินข้าวกันเจอตำรวจโต๊ะยาวเลยครับ ร้านอาหารไทย ก็เลยถามเขาเอ๊ะเขาสั่งอาหารไทยอะไรกันไอเราจะไปเดินดูว่าตำรวจกินอะไรเดี๋ยวก็มันดูจะไม่สุภาพ
อือฮึ
เขาบอกเขาไม่ได้สั่งอาหารไทยนะครับเขาสั่งราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วผัดไทย
ผัดไทยไอ้ผัดไทยนี่รู้ละแน่นอนละแต่ว่าผัดซีอิ๊วผัดราดหน้าเนี่ยคือของจีน
เฉาหมี่
แต่ ฝรั่งดันชอบสไตล์ไทยครับ <laughs> เราเห็นว่าไอ้ผัดซีอิ๊วนี่มาจากจีน ราดหน้ามาจากจีนก็จริงครับแต่พอมาเป็นไทยแล้วสไตล์การผัดคนละเรื่องละ
อืม
นะฮะรสชาติมันจะออกแปลกจากกันเราจะใส่ถ้าผัดซีอิ๊วนี่เราใส่ซีอิ๊วมากหน่อย
อ่าฮะ
นะครับ
ทำเลย
แล้วก็มีออกหวานนิดหน่อย
น้ำตาล
นะฮะ แต่ที่ขายดีที่สุด ในร้านอาหารไทยประเภทประเภทเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะประเภทเฝอเนี่ยนะ
อ่าฮะ
คือ ผัดขี้เมา
อ่าฮะ
เพราะว่ามันแตกต่างจากของจีนมันมีกะเพรา มันมีสไปซี่
มันอ่ามีเผ็ดหน่อย
นะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง เร่งเร่ง steam นะครับไม่งั้นเดี๋ยวกินไม่ทันเขาของดีๆมาแล้ว กับข้าวเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ ถ้าท่านจะสั่งเป็นภาษาเขมรในท้องถิ่นนี้
ตกลงเราไม่เอาซุปแล้วนะมันเยอะไปอะ
กุ้งมังกรนี่เขาเรียก
ซุปไม่เอาแล้วไง
ปลากอง
ปลากอง
No, no soup.
ปลากอง
No soup okay that's that's enough
นะครับปลากองนี่คือกุ้งกุ้งมังกร
Lobster
อันนี้ปลา
lobster แต่ว่าเรียกภาษาอังกฤษจะง่ายหน่อยที่ที่นี่
ปลา ปลาเด้อ
<laughs> ส่วนปลานี่คือไตร
อืม
Three.
ไตร นะครับไตร เป็นปลานึ่งปลานึ่งซีอิ๊ว
ไอ้ปลาน่ะจำง่ายไต อ่าปลาหนึ่ง
เป็นส่วนใหญ่ที่นี่ชอบปลาตาเดียวนะ
อ่าตาเดียว
ไม่ปลาตาเดียวมันถูก
เออแล้วถ้าเรียกภาษาอังกฤษเรียกอะไรเนี่ย
Flounder
Flounder
flounder เหรอ
Flounder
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 บางทีทอดกรอบนะตัว
ว่า พบอะ
อืม
สองบาท
พบอะไอ้ฟาวคำนั้นน่ะอ่า
เอา flounder นะนะ
Can do plate?
เออ ปลาตาเดียว แต่ถ้าปลาตาเดียวนี่ไปกินเมืองไทยเรียกชื่อปลาตาเดียวนี่มีสิทธิ์ติดตารางนะ
อ๋อโดนรอเก้าอีกรอเก้าอีก
เพราะว่า เออ
อ๋อ
มีการพูดเรื่องปลาตาเดียวนี่เป็นปัญหา
ไม่ได้เป็น
มีปัญหาอีก
<laughs> มีปัญหา
เพราะว่าในรัชกาลที่เก้านี่ท่านตาสีอยู่ข้าง
ตาเสียข้าง
<laughs>
รัชกาลที่เก้าตา
คือ
ตาเสียไปข้าง
เขมรกับไทยเนี่ยครับ มีกษัตริย์เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าความเป็นกษัตริย์มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญเหนือกฎหมายนี่อันนี้ต่างกันเขมรไม่เป็น
ผิดกัน
นะครับ เขมรเขมรอยู่ในระบบที่ที่กษัตริย์เนี่ยไม่มีอำนาจเนาะ ก็มีอำนาจทางวัฒนธรรมเท่านั้นเองไม่มีอำนาจทางการเมือง นะครับ อืม
เป็นไง
ได้ ซีอิ๊ว
อืม
อันนี้เราเรียกว่าอะไร ไตร steam What do you call it?
Thirteen.
ไตร
It's now.
ไตรสกาว
Now.
สนาว สนาว is mean the stream right
Tin.
อ่า ไตรสนาวไตรสนาว
Now.
เอาละวันนี้เราก็
ไปแปลว่าปลาเอาง่ายง่ายง่าย
อ่าไปก็อ่า
เดี๋ยวกลับบ้านลืมหมด ไม่ได้ แก่แล้วขี้เกียจจำแล้ว
นี่คือลักษณะอาหารจีนแต่ว่า รสชาติเกือบจะแยกไม่ออก แต่วันนี้ คุณพี่นิโคลัส ช่วยทำให้ร้าน สำรับกับข้าวบนโต๊ะเนี่ยสมบูรณ์มากคือมีสไตล์ฝรั่งเศสหน่อย คือเนื้อผัดน้ำมันแบบฝรั่งเศส เข้ากับบรรยากาศทางการเมืองประวัติศาสตร์การเมือง
But I help. I help his party.
I help people yeah
เรามากินกันนะ ครับ
I help his party.
ตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่าๆตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้ว
มา
เข้าใจนะครับนี่คือธุรกิจอาหารใน Cambodia town ขายดี โดยเฉพาะร้านอาหารจีนเนาะ ที่ร้านอาหารมีรสชาติดีๆเนี่ยคนยังคึกคักครับยังมาเรื่อยๆนี่สองทุ่มกว่าแล้วนะ แล้วก็ ปิดท้ายรายการ อันนี้ไม่ได้สั่ง
อันนี้แถม
ขนมหวาน
แถม
สาคูเปียก
สาคู
ไม่รู้สาคูเปียกหรือสาคูอะไรเดี๋ยวลองดูหน่อยครับ
สาคูกับถั่วเขียว ถั่วเขียวกับสาคู
ต้มถั่วเขียวใส่สาคูน้ำใสๆอันนี้อันนี้สไตล์เวียดนามหรือสไตล์เขมรเนี่ยอันนี้
อ่า
อืมไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
มีเห็ดหูหนูด้วย
ไม่รู้สไตล์อะไร
มีเห็ดหูหนูด้วยดำๆเนี่ย
ใส่เห็ดหูหนูด้วยครับ ใส่ขิงหน่อยนะ ใส่พุทราจีน นะพุทราจีนถั่วเขียว แล้วก็สาคูน้ำใสๆครับ
สาคู
อย่างนี้แหละ ก็ ถือว่าเสร็จพิธีอร่อยดี ขอบคุณพี่นิโคลัส
ดูดู
นะครับเอาขอบคุณพี่นิโคลัสที่พามา ขอบคุณคุณไซมากๆคุณปีเตอร์โอเค
เอาอ่ะ
อ๋อคุณเจริญอ๋อคุณเจริญ คำขอบคุณต้องออคุณ เจริญก็คือ
มากมาก
มากๆออคุณเจริญ
มากมาก
ขอบคุณครับ
นะครับ ที่จำได้นี่เพราะว่า คำว่าอคุณเจริญเนี่ยมันคล้ายๆขอบคุณในภาษาไทย
ขอบคุณ
เจริญก็คือเป็นภาษาไทยเหมือนกันที่แปลว่ามากเขายังใช้แบบแบบสไตล์ของเขาคืออคุณเจริญขอบคุณมากๆกับอีกคำหนึ่งจำได้คือโซสได
เอาเอา
โซสไดนี่คือสวัสดี
เสียดายอ่ะเนื้อเยอะ
นะครับสวัสดี
นี่อาจารย์เอานี่ดิ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม
โอ้ย
ชมรายการชิมนัวทั่ว USA
ประเทศ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณไซนะครับ
อืม
ในฐานะเจ้าภาพที่พามา
อ่า
ขอบพระคุณมากคุณปีเตอร์โอเค
เขาบอกเบรน
บาย ขอบคุณคุณปีเตอร์นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณไซครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
นี
แล้วก็
่
พบกันใหม่ โอกาสต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ